เอาละครับท่านวันนี้ก็จะมาถามตอบปัญหาที่มีกันอยู่ใน Heart of Iron นะครับท่าน ที่อยู่ในคอมเมนต์นะฮะทุกท่านโอเควันนี้คลิปนี้ก็จะสั้นหน่อยนะครับทุกท่านโอเคเรามาเริ่มดูกันที่ปัญหาแรกนะนั่นคือปัญหาที่ใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดปัญหาของคนตัวคอนโซล นะครับทุกท่านที่หลายๆคนเปิดกันไม่ติด จากตัวปัญหาตัวนี้นะฮะทุกท่าน จะคอนโซลที่มีรูปหมาหมาเอ่อหมาใส่หมวกนักบินอยู่นะฮะ ปัญหามันมักจะเกิดเยอะเพราะว่าตัวคอนโซลตัวนี้จะเราสามารถที่จะใส่ชีตต่างๆได้ นะครับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรต่างโอเค นะ นี่คือปัญหาที่หลายๆคนเจอกันนะครับทุกท่าน โอเคนะครับท่านเอาโอเคคราวนี้เดี๋ยวผม จะพามาดูนะครับท่านว่าหลายๆคนพลาดตรงไหนคือหลายๆคนพลาดตรงนี้นะครับมันคือ เอ่อ ที่เอ่อที่หน้าเดสก์ท็อปท่านได้ท่านได้เปลี่ยนตัวตัวภาษาหลักอ่ะเป็นเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่านะฮะ นึกภาพออกหรือเปล่านะท่านจริงๆแล้วผมก็เครียดตัดต่อนะครับท่านตอนนี้อัดคลิปดึกแล้วเหมือนกันนะฮะ คือเอ่อ ต้องเรียกว่ายังไงอ่ะคือมันเป็นเหมือนกับเป็นตัวเปลี่ยนเปลี่ยนภาษาหลักเหมือนเหมือนเป็นตัวเปลี่ยนเปลี่ยนภาษาที่มันไม่ใช่ตัวคีย์ลัดเปลี่ยนภาษาครับงั้นเออมันไม่ใช่ตัวคีย์ลัดเปลี่ยนภาษาถ้าเกิดว่าตัวเป็นตัวคีย์ลัดเปลี่ยนภาษา มันจะเป็นอย่าง มันจะเป็นเหมือนกับตัวนี้นะครับงั้น ตัวที่ผมใช้ใช้อยู่ตอนนี้คือผมปรับเป็นภาษาอังกฤษฮะ พอเราผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยปุ๊บมันก็จะออกมาเป็น question mark นะครับคือมันไม่รู้จักภาษาเราแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ เออ อะไรพวกนี้ก็พิมพ์ได้หมดเลยนะครับทุกท่าน แต่อันนี้มันมันไม่มันไม่มีปัญหาเพราะว่าเอ่อภาษาหลักของเรา ที่ใช้อยู่ในคอมนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับทุกท่าน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราปรับไปเป็นภาษาอื่นภาษาอย่างเช่นภาษาไทยอย่างเงี้ยก็ให้เราไปปรับซะนะครับทุกท่านโดยมันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับมัน จะอยู่ที่เดสมันอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปนะครับมันแล้วก็เอ่อแล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้แหละมันจะเป็นตัวเหมือนตัวเปลี่ยนภาษาถ้าเกิดว่าตัวอังกฤษก็จะเป็นขึ้นเป็น อี เอ็น จี แปลว่าท่านสามารถที่จะใช้คอนโซลได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่า ถ้ายังเกิดมีปัญหาอยู่ก็ให้ไปเช็คตรงนี้ว่ามันยังเป็น E ว่ามันเป็นตัว อี เอ็น จี หรือเปล่าถ้ามันไม่ใช่ อี เอ็น จี ปรับซะกดปรับให้มันกลายเป็น อี เอ็น จี ซะนะครับทุกท่าน โอเคเรื่องนี้เรื่องแรกผ่านไป เรื่องที่สองมีคนถามบอกว่าอยากให้ผม เคลียร์น่านฟ้าหน่อยนะครับทุกท่าน เรื่องเคลียร์น่านฟ้าเนี่ย คือขั้นแรกเราต้องมีเครื่องบิน มีเครื่องบินปุ๊บ กดเพิ่มเครื่องบินเข้าไปอ่ะผมผมเป็นเครื่องบิน ยังต้องผลิตอีกนะฮะ มีเครื่องบินปุ๊บกดไม่มีอันนี้มีอันนี้มีอยู่ มีเครื่องบินปุ๊บปุ๊บกดเพิ่มเครื่องบินขึ้นไปแล้วก็อยากจะสั่งให้มันไปตรงนี้ ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ ไปหรือว่าแม้กระทั่งไปตรงเนี้ยนะฮะสามารถสั่งให้ไปได้หมดอันนี้คือการเคลียร์น่านฟ้านะครับทุกท่าน ง่ายๆแค่นี้เอง ฮะแล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าเอ่อน่านฟ้าของเรานี่คือถูกเคลียร์เรียบร้อยหรือยังนะฮะ ดูจากตรงนี้ ตรงนี้ปะวะ ก็ไม่ได้นะฮะมันจะมีให้ปรับแบบเยอะแยะเลยนะฮะก็ไปดูเอาแล้วกันนะมันคือมันปรับเยอะแยะเลยแต่หลักๆก็นี่แหละ เป็นสายกองทัพเรือเป็นสายกองทัพอากาศ เราจะได้รู้ว่าเราเคลียร์ไปบ้างหรือเปล่าถ้าสมมติว่าผมอยากจะในนี้อ่ะเคลียร์ไปนะฮะ อยากจะตี หรือว่าเอออยากอยากจะตีอังกฤษก็ นะเอาเครื่องบินไปบินที่อังกฤษเออประมาณนี้นะฮะทุกท่านโอเคอีกเรื่องหนึ่งผ่านไป เรื่องต่อมาเรื่องสุดท้ายนะครับท่านเอ่อมี คนหนึ่งนะครับมัน มีคอมเมนต์หนึ่งถามผมมาว่า อยากจะสอนให้ให้ผมเอ่อยกพลขึ้นบกหน่อยโอเคเดี๋ยวผมจะใส่สูตร เอ แอล อี แล้วกันนะครับมันจะได้แบบ อย่าง อย่างรวดเร็วนะมัน เอ แอล อี แล้วก็ประกาศสงครามกับใครดีประกาศสงครามกับเอ่อ ไปเลยก่อน โลดีพอป โอเคแล้วก็ L Department I โอเคสมมติมาแล้ว อ่ะอยากประกาศสงครามกับประเทศไหนที่มันอยู่แบบ แถวทะเลอ่ะเออประกาศสงครามกับไอร์แลนด์แม่งเลยเออประกาศสงครามไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะ โอเคนะมาถ้าเกิดสมมติว่าเออเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะยกคนขึ้นบกก่อนเลยนะครับท่านเดี๋ยวเราต้องมี เอ่อเรือสินค้าไม่ใช่เรือสินค้าดิเรือขนส่งก่อนอันดับแรกนะครับท่านเรือขนส่งอย่างที่สองอย่างที่ผมแนะนำก็คือให้ เอา คือไหนวะ อ๋อผมยังไม่ได้ research นะฮะ เอ่อ มันจะอยู่ตรงตรง ตรงทหารเรือนี่ตรงนี้นาวิกโยธินนะฮะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราวิจัยเสร็จแล้วนะมันตัวนาวิกโยธินมันก็จะมาโผล่ ที่เรานะมันก็จะมาโผล่ ในใน การแก้ไขนะมัน อยู่ตรงนี้ จะอยู่ในนี้นะว่าแล้ว เสร็จแล้วหลังจากนั้นแล้วก็ให้เรากดเลือกนาวิกโยธินไปจดปุ๊บ ก็ เอา เอาปุ๊บกล็อก unit บวกไปเพิ่ม commander เข้าไปด้วยก็ได้ นะฮะ แล้วเราก็ เอ่อยกพลขึ้นบกอยู่ไหนวะ นี่ฮะ อันนี้คือคำสั่งยกพลขึ้นบกนะฮะ อันนี้แล้วก็ยกไปชึบ หลังจากนั้นเราก็รอเวลานะฮะ เจ็ดกองพลกองทัพที่สิบขนส่งนะฮะ แล้วหลังนั้นแล้วหลังจากนั้นเราก็ รอเวลานะครับทุกท่านเอ่อ กดไป ของผมมันไม่ได้วะ อืม อ๋อใช่นะ มันคือ และอย่างคือถ้าเกิดว่าเราอยากอยากจะยกพลขึ้นบกได้เนี่ย คือ เราต้องเอาเรือรบของเราเนี่ย เอาไปเอาไปปิดปากอ่าว ที่เรากำลังจะไปยกพลขึ้นบกให้หมดอ่ะ ผมจะยกพลจากตรงนี้ไปทางนี้เอามาติดตรงนี้ด้วยนี่หว่า ใช่แล้วอ่ะ ยังมีเรืออยู่นะฮะ มันก็ยกไปให้หมดเลยนะฮะ คือถ้าเกิดว่าเราอยากจะยกพลขึ้นบกเนี่ย เราต้องเอาเรือ เอาเราต้องเอาเรือเออไปปิดน่านน่านน้ำที่เราจะ ตามเส้นทางนี้เลยนะฮะ คือผมมันทับกันหนึ่งสองสามสามอะไรก็ต้องปิดสามอันนะครับมันถ้าเกิดว่าของใครว่ายกแบบไกลๆแบบ ประมาณแบบว่าเออเล่นเป็นสเปนอย่างเงี้ยเล่นไปโปรตุเกสอยากจะยกพลไปเม็กซิโกอเมริกาบราซิลอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วสมมติว่าเออเราถ้าเรือตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บ ยกไปมันก็อาจจะเส้นทางอาจจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็ต้องไปปิดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็คือปิดตามเส้นทางที่มีลูกศรนะครับท่าน ลูกศรทับหน้าน้ำไหน ปิดหน้าน้ำนั้น แล้วตรงนั้นก็จะยกพลให้นะฮะ ผมไม่มีใจยกให้ยังวะ เออนั่นแหละต้อง อ๋อใช่เราเราเราต้องคลองด้านด้านฟ้าด้วยนะฮะ มีตัวหนังสืออะไรอ่านด้วยนะฮะ เราต้องคลองน่านฟ้าด้วย มันนี่คือความยุ่งยากของมันนะฮะ นี่แหละครับก็คือความยุ่งยากของมันเอาเอาเครื่องบินมาผิดลำนี่หว่า คลองน่านฟ้าให้หมดนะฮะ พอเราสมมติว่าคุณเอ่อเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังคลองไม่ได้เออนี่ได้แล้วคือเราต้องคลองทั้งน่านน้ำ ทางน่านฟ้านะฮะคือให้ง่ายๆคือตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแต่ว่าเล่นเป็นพวกประเทศแบบไอร์แลนด์หรือว่าเป็นพวกประเทศที่อยู่ตามตามเกาะอย่างเช่นเดนมาร์กอย่างอย่างเงี้ย ซึ่ง เอ่อนอร์เวย์สวีเดนอย่างเงี้ย เอ่ออันดับแรกเลย ที่ผมแนะนำให้ทุกท่านทำการวิจัยก็คือเครื่องบินกับเรือนะครับทุกท่านแนะนำเลยให้วิจัย อ๋อใช่แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้าย เรื่องนี้ นะฮะนั่นก็คือการ เอ่อ การเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ การปรับสกิลภาพการทำให้เอ่อการ ปรับสกิลภาพแหละเออ อะไรนะฮะ เออการปรับกราฟิกเออคิดชื่อไม่ออก โอเคนะครับท่านแล้วคือเอ่อมี มีคนคอมเมนต์มาบอกผมว่าอยากอยากให้ผมสอนหน่อยเพราะว่าเล่นแล้วมันแหลก คือ ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าสเปคคอมของคุณเป็นเท่าไหร่นะฮะ โอเคก่อนอื่นถ้าเกิดว่า คอมของของคุณแหลกนะมันก็ให้ทุกท่านเข้ามา ที่หน้านี้แล้วก็เข้ามาที่ตัวเลือกเกมใช่ไหม โอเคเข้ามา โหมดนี่คือเอ่อไม่ แล้วแต่นะมันจะเป็นหน้าต่างแบบหน้าต่างก็คือเป็นเป็นแบบเป็นหน้าจอเล็กๆนะฮะ ไม่มีขอบเขตก็คือเป็นอย่างเนี้ยเป็นอย่างเป็นอย่างที่ผมอยู่เนี่ยก็คือแบบแบบแบบว่าคือแบบมันเต็มหน้าหน้าจอ กับเต็มจอเต็มจอนี่คือเอ่อมันจะมีให้เราพับหน้าจอได้ได้นิดนึงแต่ว่ามันก็ยังยังใหญ่อยู่ เต็มหน้าจอนี่คือเราสามารถที่จะเซตความละเอียดได้นะครับท่าน ซึ่งสำหรับใครที่คอมสเปคแบบกากๆเลยผมขอแนะนำให้เป็น พันพันสองหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับทุกท่านเพราะว่าแบบแบบนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเออแบบนี้มั้งน่าจะ แบบนี้แหละน่าน่าจะคือมันจะแคบนะครับมันมันจะแคบนิดนึงภาพที่ออกมามันจะดูแคบๆหรือไม่ถ้าเกิดว่าคอมคุณแบบเป็นแบบ medium แบบ high ขึ้นมาหน่อยก็ คูณเก้าร้อย นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคอมใครแบบ Amazing ไปเลยก็เอาคูณหนึ่งพันแปดร้อยไปเลยเอ้ยผมไม่แน่ใจนะว่าอันนี้หรือว่าอันนี้นะที่มันทำให้แบบเป็น เออผมว่าน่าน่าจะอันนี้นะมั้งเพราะนั้นผมขอแนะนำให้ปรับไปตัวนี้ไปแล้วกันโอเคคงไม่ใช่ญาติเปลี่ยนแล้วกันนะฮะ อัตราการ refresh ปรับไป อันนี้ไม่รู้กัน เดี๋ยวมีการลบรอยหยักอันนี้ผมแนะนำคอมใครกากปิดไปเลยนะฮะ ปิดไปเลยนะคอมใครกากคุณภาพ texture คอมใครกากปิดไปเลยนะฮะ ปรับขนาด U ยู ไอ อันนี้ไม่ต้องหรอก โอเคนะฮะอันนี้ V S N N C อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นปรับความคมชัดนะฮะให้คอมกากปิดไปแม่น้ำเอ่อเหมือนเหมือนกันว่าเอ่อเพิ่มเงาของแม่น้ำลงไปนะฮะท่านอย่างนี้เลย เพิ่มเงาไปอย่างนี้นี่อย่างนี้นะฮะอันนี้เพิ่มเงาไปไปแบบนี้ซึ่งคอมใครกากก็เหมือนเดิมนะฮะปิดไปเลยปิดปิดเมืองก็คือเพิ่มเมืองแบบเป็นเพิ่มเมืองแบบทำให้เมืองแบบขยายแบบภาพก็แบบเออสวยยิ่งขึ้นนะฮะนี่เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าปรับออกแล้วก็ มันจะไม่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมเคยลองแล้ว เมื่อจากนี้ Pixel Shader คุณภาพสูงอันนี้แนะนำปรับทิ้งความละเอียดเต็มรูปแบบแนะนำปรับทิ้งนะฮะต้นไม้ สาม ดี แนะนำปรับทิ้งเงาอันนี้ไม่จำเป็นอย่างแน่นอนนะฮะปรับทิ้ง สิ่งปลูกสร้างสามมิติอันนี้อาจจะเป็นพวกมันว่าเราขยายอะไรเข้าไปแล้วมันจะเป็นพวกสามมิติปรับทิ้งนะฮะ ดูดิสามมิติแล้วแต่เอ้ยผมว่าอันนี้ปรับไปก็ได้นะฮะดูดิสามมิติสภาพอากาศปรับทิ้งการสะท้อนปรับทิ้ง สรุปง่ายๆก็คืออ่า อ่ะประมาณประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เออประมาณนี้แล้วกัน โอเครับคอมรับคอมใครแบบแบบแบบกากมากๆก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกท่าน อ่ะสำหรับคอมใครที่ไฮขึ้นมาหน่อยก็ปรับ ก็ปรับอย่างเช่นประมาณว่าคอมใครที่แบบว่าพอพอเล่นไหวแบบไม่ค่อยแหลกก็เพิ่มสิ่งปลูกสร้าง เอ่อเพิ่ม เพิ่มต้นไม้เพิ่มเมืองอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ก็ แต่สำหรับผมคือเอ่อตอนแรกเนี่ยคือผมใช้คอมที่แบบว่าโคตรตะลักกากเลยนะเป็นคอมที่เมื่อประมาณหลายปีมาแล้ว เจ็ดแปดปีได้แล้วมั้งนะฮะ ผมก็ปรับปรับออกให้หมดนี่เลยครับว่ามันก็ยังแหลกอยู่เลยแต่มันก็โอเคมันก็ลื่นขึ้นนะฮะมากกว่าตอนนี้แต่คือตอนนี้ก็คือผมแน่นอนว่าผมมีคอมแบบแรงแล้วเอาไม่ต้องกลัวว่ามันจะ แหลกไม่แหลกนะฮะเพราะว่าปรับสุดก็ก็ยังลื่นอ่ะโอเคนะฮะ โอเควันนี้สิบสามนาทีนิ่งๆก็ไม่ได้นิ่งอ่ะสิบเจ็ด สิบแปดแล้วโอเคนะฮะมันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ